ฟ้าแจ้งจาง นะครับนี่ก็บอกระบอบศักดินาจงพินาศ ประชาราษฎร์จงเจริญนะครับ นะครับ ก็ผมก็ดูถ้อยคำอะไรต่างๆก็ นะฮะ ดูเดือดเลือดพล่าน นะครับต้องชื่นชมนะครับนักศึกษาพวกนี้นี่ใจกล้านะฮะจุดประกายความกล้า นะฝ่ายรัฐบาลนี่ก็ขายความกลัว ปักหมุดติดคุกพรบ อะไรโบราณสถานจำคุก10 ปี ศรีสุวรรณจันยาเป็นไง นะศรีสุวรรณจันยาก็บอกว่าอะไร10 ปี เดี๋ยววันจันทร์ไปยื่นเขตพระนครไปยื่นอะไรกรมศิลปากรอะไรต่างๆนะฮะศรีสุวรรณ นะครับนะศรีสุวรรณนี่ก็ขยันเหลือเกินนะครับนะจะไปเล่นงานผู้ประท้วงอยู่นั่นเนี่ยนะ ก็ฝากศรีสุวรรณนะครับก็เป็นเพื่อนฝูงกันนะครับว่าอย่าไปขยันเยอะ บางเรื่องนิ่งๆบ้างก็ได้นะครับศรีสุวรรณก็ฝากไว้ก็เห็นบอกว่าจะไป ร้องเรียนผู้อำนวยการเขตพระนครนะจะไปร้องเรียน กรมศิลปากรให้มาแจ้งความเพราะการปักหมุดตอกหมุดคณะราษฎรหมุดที่2อะไรเนี่ยนะครับทำให้โบราณสถานเสียหายคือดินเป็นรูเพื่อง่าย ทำให้ดินเป็นหลุมเป็นบ่อให้ปูนเสียหายมันจะความเสียหายเท่าไหร่นะครับ พี่น้องคิดว่าเสียหายเท่าไหร่ผมไม่ต้องชี้นำแล้วกัน นะเอาอะไรตอกๆลงไปในปูนเนี่ยถนนเนี่ย พี่น้องคิดว่าโบราณสถานคือปูนเนี่ยเสียหายเท่าไหร่ นะครับเมื่อก่อนหน้านี้สนามหลวงก็ไม่ได้ขึ้นเป็นโบราณสถานเพิ่งมาขึ้นได้ไม่นานถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดก็ต้องกราบขอโทษด้วยนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยความเสียหายเนี่ยมันน้อย นะครับแต่สิ่งที่ได้จากการ เรียกร้องประชาธิปไตยเนี่ยมันมหาศาลมันจะทำให้มีการอะไรแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ ไม่เป็นธรรม หรือบางคนก็เรียกว่า รัฐธรรมนูญฉบับโคตรโกงเนี่ยนะครับ นะ ไอ้ความเสียหายที่ว่าปูนเป็นรอยเนี่ยนะครับ ในสนามหลวงเนี่ยกับสิ่งที่จะได้คืออะไร ได้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นนะพี่น้องคิดว่าลองเอามาเปรียบเทียบกันสินะไอ้ปูนเป็นรูอะไรเนี่ยปูนแตกดินเป็นรูอะไรที่สนามหลวงเนี่ย นะกับ นะไอ้ระบอบประชาธิปไตยที่มันจะดีขึ้นอันไหนมันจะ คุ้มค่ากว่ากัน นะครับ เพราะฉะนั้นการที่นายศรีสุวรรณแล้วก็ตำรวจเขาแถลงนะครับว่าเจาะปูนเจาะอะไร หลักหมุดผิดกฎหมายอะไร นะครับ ผิดกฎหมายหรือไม่เนี่ยผมขออนุญาตไม่พูดแล้วกันเอาเป็นว่าเราต้องมาเทียบกันคือการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยโดยเฉพาะเป็นเรื่องทางด้านการเมืองเนี่ยเราต้องเอาหลักรัฐศาสตร์นำหน้า เราไม่ได้เอาหลักนิติศาสตร์นำหน้าเมื่อเช้านี้ผมไปออกกำลังกายวิ่งอยู่กับท่านอดีตประธานศาลรัฐธรรมนูญ ท่านหนึ่งซึ่งสนิทกับผมนะท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพถือก็บอกว่า ไทยเรื่องราวแบบนี้ต้องเอาหลักรัฐศาสตร์นำหน้า นะหมายความว่าอะไร นะเนี่ยท่านอดีตประธานศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องคดีรัฐธรรมนูญต้องยืดหยุ่น นะครับ ดูว่าความเสียหายอะไรมันหนักหนาอะไรยังไงไหมไม่ใช่กฎหมายเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็เอามาบังคับใช้กับผู้ชุมนุมเช่นพรบรักษาความสะอาดพรบจราจร นะความผิดลหุโทษ นะครับ นะไอ้แบบนี้มันควรจะเอามาใช้ไหมใช้หลักรัฐศาสตร์เราต้องดูเจตนารมณ์ว่าคนเป็นแสนสองแสนเนี่ยเขามารวมตัวที่ธรรมศาสตร์และสนามหลวงเนี่ยเขามาชักว่าวหรือไง นะครับถ้าเขามาชักว่าวอยู่สนามหลวงชักว่าวนี่ไม่ใช่สำเร็จความใคร่นะหมายถึงว่าเล่นว่าวเนี่ย เขามาชักว่าวอยู่สนามหลวงหรือเปล่าเล่นว่าวสนามหลวงหรือเปล่านะครับ นะเขาทำเพื่อตัวเองหรือว่าทำเพื่อ อนาคตของประเทศชาติหรือทำเพื่อประชาชนทั้งประเทศ คือมันต้องดูนะ เนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยผมได้มีโอกาสได้คุยกับท่านอดีตประธานศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันต้องดูว่ารัฐศาสตร์นำ นะเข้าไปในสนามหลวงเป็นโบราณสถาน นะอยู่นานเกินเวลาที่เขาให้อยู่4 ทุ่ม ดันไปอยู่ถ้าเช้าเลยอย่างเงี้ย ไอการที่เราไปอยู่เกินเวลาเนี่ยต้องติดคุก10 ปีหรือ นะต้องติดคุก10 ปีไหมการเจาะลงในพื้นดินเพื่อทำสัญลักษณ์เกี่ยวกับเรื่อง อะไรหลักหมุดคณะราษฎรอะไรต่างๆเนี่ยผมก็ไม่ค่อยรู้ประวัติศาสตร์เพราะว่าผมสนใจแต่เรื่องอนาคตผมก็เลยไม่รู้ประวัติศาสตร์อะไรนะ หลักหมุดหลักอะไรต่างๆแผ่นอะไรเนี่ยที่เขาเจาะลงไปในดินในปูนอะไรเนี่ยนะ มันดูแล้วมันต้องถึงขนาดติดคุก10 ปีไหมปรับ1 ล้านบาท หมายถึงโทษสูงสุดโทษขั้นต่ำไม่มีก็แสดงว่าปรับ1,000 เดียวก็ได้เพราะสูงสุด1 ล้านบาท นะครับ เนี่ยมันควรจะเอากฎหมายแบบนี้มาบังคับใช้กับผู้ชุมนุมไหม พี่น้องคิดดูนะตอนนี้คนเข้าดู Facebook ก็ 9,000 กว่าคน YouTube 3,800TikTok 163 ก็ตอนนี้ก็เท่าไหร่ล่ะ หมื่นประมาณสัก 14,000 คนนะดูสดพร้อมกัน ลองคิดดูว่าเราควรจะเอากฎหมายพวก แบบนี้มาใช้ไหม นะเข้าไปชุมนุมในสนามหลวงติดคุก10 ปีอย่างเงี้ย <laughs> มันผมว่า CNN ออกข่าวแน่ นะคงออกข่าวไปทั่วโลกอะรอยเตอร์ BBC บอกโอ้โหผู้ชุมนุม นะนักศึกษาธรรมศาสตร์และ การชุมนุมอะไรเนี่ยเข้าไป ไฮปาร์ค เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยติดคุก10 ปีปรับ1 ล้านโอ้โห ผมว่าฝรั่งแม่งบอกโอ้โหกูไม่กล้ามาเมืองไทยอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเข้าไปในสนามหลวงแล้ว เกิดไปตั้งเต็นท์อะไรต่างๆขุดมาตั้งเต็นท์นะไม่มีที่นอนไปกลางเต็นท์อยู่กลางสนามหลวงมาเจอตำรวจเจอเขตพระนครกรมศิลปากร พาไปส่งศาลจำคุก10 ปีปรับ1 ล้านโอ้โหคงไม่มีใครมาประเทศไทยแล้วโทษหนักชิบหายเลยนะ เพราะนะ ส่วนเรื่องผิดกฎหมายหรือไม่นะครับผมไม่พูดแล้วกัน นะครับ ก็ฝากตำรวจไปพิจารณาดูแล้วกัน นะครับคือทำอะไรมันต้องดูเจตนาว่าเขาเจตนาจะทำให้สนามหลวงเสียหายไหม เจตนาของพวกเพนกวินกับน้องลุงเนี่ย ทนายอานนท์อะไรเนี่ยนายไม้อะไรเนี่ยเจตนาต้องการทำลายโบราณสถานหรือเปล่า นะเข้าไปตั้งเวทีอย่างเงี้ย แล้วก็ไปปักหลักหมุดอะไรต่างๆเนี่ยเขาเจตนาเนี่ยเจตนาจะทำลายโบราณสถานไหมทำลายพื้นดินของสนามทำลายหญ้าตายไปกี่ต้น นะปูนแตกเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันต้องดูเจตนา คือการบังคับใช้กฎหมายต้องดูเจตนานะแต่ผมไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิดนะเอาเป็นว่าผมฝากรัฐบาล ฝากพลเอกประยุทธ์ ฝากท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเขตพระนคร กรมศิลปากรลองพิจารณาดูว่าโอ้โหโบราณสถานของท่านได้รับความเสียหายมากไหม นะ ได้รับความเสียหาย หญ้าตายไปกี่ต้นปูนแตกไปมูลค่าเท่าไหร่ นะอะไรยังไงความเสียหายจนถึงขนาดต้องดำเนินคดีกับแกนนำหรือไม่เอาไปคิดเองนะ ผมว่าท่านคิดได้ ในภาวะขนาดนี้ถ้าเกิดว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองยังคิดไม่ได้เนี่ยผมว่าจบแล้ว มันจบ นะจบแล้วถ้าเกิดวันนี้ยังคิดไม่ได้ว่าจะดำเนินคดีกับแกนนำเนี่ยนะไอ้ข้อหาอะไรบุกรุกอะไรโบราณสถานเนี่ย นะ นะ แล้วก็พรบชุมนุมบอกให้เลิกภายใน1 ชั่วโมงไม่ยอมเลิกอะไรแต่อะไรพวกเนี้ย ไม่แจ้งการชุมนุมแล้วก็อะไรเนี่ยไม่เลิก บอกให้เลิกไม่ยอมเลิกจะเลิกได้ไงล่ะคนมาเป็นแสน ถ้าเลิกไปก็พวกที่เขามา นั่งอยู่เป็นแสนก็คงกระทืบแกนนำเละ นะคงกระทืบแกนนำเละเพราะฉะนั้นแกนนำก็ต้องพูดต่อไปจะเลิกได้ยังไงล่ะ คนมาเป็นแสน นะบางคนบอก200,000 300,000เท่าไหร่ผมไม่ทราบแต่เป็นแสน คุณลองคิดดูถ้าคุณเป็นลุงเป็นเพนกวินไปยืนอยู่บนเวทีแล้วคนมาเป็นแสนแล้วบอก หนูต้องเลิกแล้วนะคะ ตำรวจเขาบอกว่าให้แค่ชั่วโมงเดียว ไอคนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยพอยายลุงกับตาเพนกวินลงมาก็โดนยำสหบาทาตายหากตรงนั้นแหละ นะครับเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลิกยากอ่ะ นะมันจุดติดขนาดแล้วคนมาตั้งเป็นแสนแล้วโอ้โหอยู่ดีๆบอกเลิกการชุมนุม นะก็ฝากนะครับไอ้กฎหมายชุมนุมอะไรต่างๆเนี่ยนะลองดูนะครับว่า บังคับใช้เท่าที่จำเป็น นะครับ อย่าให้กฎหมายเหล่านี้มาจำกัดสิทธิเสรีภาพ ของประชาชนอันนี้ฝากไว้ นะ คือถ้าจะบังคับใช้เนี่ยอยากให้ ใช้หลักรัฐศาสตร์นำนิติศาสตร์ นะครับนะเหมือนกับศาลอาญาวันก่อนที่เพนกวินกับพวกไป นะไป ส่งเสียงดังบริเวณด้านหน้าศาล นะท่านอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาท่านก็ยังไม่ได้อะไรยังไงนะครับเพราะอะไรเพราะท่านก็ต้องเอาหลักรัฐศาสตร์ นำนะครับไม่ใช่อะไรๆก็จะ ลงโทษละเมิดหน้าศาลท่านก็ต้องดูว่ามันเป็นการกระทำความผิดครั้งแรกหรือเปล่า นะตักเตือนได้ไหม นะผมว่าศาลอาญาเนี่ยท่านอธิบดีเนี่ย นะท่านก็ต้องใช้หลักรัฐศาสตร์โอเคไม่ใช่แบบเป๊ะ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 อะไรมันคงไม่ใช่แล้วบ้านเมืองมันต้องการ การเปลี่ยนแปลง นะทุกคนที่ไปส่งเสียงดังที่ศาลหรืออะไรต่างๆเนี่ยคนเหล่านี้ก็ต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงให้เกิดการแก้ไขรัฐธรรมนูญ